เสียงเพราะมาก โอเคค่ะ อีกที สวัสดีค่ะ เซลแป้งร้านดีเจริญยนต์ค่ะวันนี้เราอยู่ในช่วงขาย วันนี้นะคะ แป้งจะมานำเสนอตัว Triumph T100 Black นะคะ ต้องบอกเลยว่าคันนี้เป็นปีใหม่นะคะ ปี 2019.19 เลขไมล์แค่ 3,000 ต้นๆ เท่านั้นนะคะ ราคาขายรวมชุดแต่งนะคะ อยู่ที่ 355,000 บาทค่ะ คันนี้เป็นคันที่ 2 นะคะ ที่เข้ามาในช่วงเดือนนี้ อย่างที่แป้งบอกนะคะว่าตัว T100 เนี่ยมาไวไปไวมากๆเลยนะคะ เพราะยังเป็นรถที่ได้รับความนิยมจากลูกค้ามากนะคะ ซึ่ง T100 เนี่ยที่แป้งเอามาคันนี้นะคะ สภาพสมบูรณ์มากจากที่แป้งเช็คมาตัวรถไม่มีตำหนิเลยค่ะ โดยคันนี้จะได้ชุดแต่งติดมาให้บ้างแล้วนะคะ เช่น พวกกาดหม้อน้ำคลัตช์บาร์เหล็กจับด้านหลังจะเป็นสีดำด้านนะคะ เข้ากับตัวรถเลยค่ะ ส่วนท่อจะใช้ยี่ห้อดัชแลนนะคะ สีดำด้านตั้งแต่คอยันปลายเลยค่ะ ตัดกับเบาะสีน้ำตาลเข้ม แล้วก็เพจโลโก้ที่เป็นแบบนูนนะคะทำให้ T100 คันนี้ดูดีเรียบหรูมากเลยค่ะ และที่สำคัญนะคะ ราคาบวกกับสภาพรถแบบนี้ แป้งคิดว่าคนที่กำลังหา T100 อยู่ต้องถูกใจแน่นอนค่ะ แป้งรับประกันเลยค่ะ ส่วนการรับประกันหลังการขายนะคะ ทางร้านเราก็จะมีรับประกันตัวเครื่องระบบการใช้งานนะคะ ตัวรถทั้งคันเลย หากลูกค้าซื้อรถออกไปรถมีปัญหาเกี่ยวกับตัวเครื่องหรือระบบการใช้งานนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามา service ที่ร้านได้เลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งในกรณีก่อนเรารับซื้อรถเข้ามาขายอะค่ะ เราก็จะเช็คสภาพรถถ้าล้มหนักเลขไมล์เยอะหรืออุบัติเหตุใหญ่มา ร้านจะไม่ซื้อเข้าทุกกรณีเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะเรทดาวน์เริ่มต้น 15%นะคะ จากราคาขาย 355,000 เนี่ย เรทดาวน์ 15%อยู่ที่ 53,000 ผ่อนสูงสุด 4 ปีนะคะ หรือ 48 งวดก็คืออยู่ที่ 8,300 นะคะ เบ็ดเสร็จคันนี้รวมค่าประกันชั้น 1 ค่าโอน เงินดาวน์นะคะ ออกรถอยู่ประมาณ 84,000 หรือถ้าลูกค้าเครดิตดีนะคะ คันนี้สามารถจัดได้น้อยกว่า 84,000 นะ ก็คือดาวน์น้อยกว่านี้ได้เลยคุยกันเป็นเคสๆนะคะสำหรับเอกสารนะคะที่ใช้ในการจัดไฟแนนซ์นะคะ ถ้าเป็นพนักงานประจำก็ใช้ statement ย้อนหลัง 6 เดือนนะคะ สลิปเงินเดือนหรือใบรับรองอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะสำหรับธุรกิจส่วนตัวแนะนำให้ปรึกษาเซลล์แป้งเป็นเคสๆนะคะ เพราะว่าแต่ละอาชีพเอกสารจะไม่เหมือนกันนะคะเดี๋ยวลองเบิ้ลให้ฟังนะคะ เสียงเพราะมาก โอเคค่ะ อีกที โอเคค่ะ สำหรับลูกค้านะคะที่ชอบคันนี้นะ ต้องบอกเลยว่ารีบจับจองเลยนะคะ อยากดูรูปหรือรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ เข้าไปที่ร้านค้า Facebook ดีเจริญยนต์นะคะ หรือว่า add ไลน์เซลแป้งส่วนตัวนะคะ ตามเบอร์ 0661601119 หรือเป็น Line PANG1342 ได้เลยนะคะสำหรับสุดท้ายนี้นะคะ ฝากลูกค้าทุกคนกดไลค์กดแชร์ Facebook ร้านดีเจริญยนต์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ